สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ สองหนึ่งสอง สองสองสี่ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมหรือไม่เหมือนเดิมอ่ะ ไม่รู้ แต่ว่าวันนี้จะพาน้องๆไปลุยแรงกันนะครับ ตัดภาพมาก็
ได้ปืนแล้ว
ปรับปืนก่อนนะครับทุกคน หาโป้งหาปืนเผื่อจะยิงคนไงได้ไงมีคนข้างหน้ายิงไป ไม่โดนนะครับ อ่าโดนหัวเรียบร้อยครับ ตายนะยิงไปตั้งนานอ่ะ มันไม่ตายได้ไงครับทุกคน ผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะเนี่ย ปืนบั๊กหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ ยิงไปตั้งนาน ไม่ตายนะครับ เห็นคนแวบๆแบบนี้อ่ะ ต้องตามนะครับทุกคน อย่าให้มันรอดนะ เราต้องตามไป นี่ไง เห็นไหมข้างหน้า ผมจะยิงมันนะ เอา เอา ยิงอะไรอ่ะ โอ้โห แบบนี้อ่ะ เขาเรียกว่าวอร์มก่อนนะครับ ดูนะ ผมจะเอาจริง ดู นี่ไง เห็นไหม เข้าหัว อันนี้อ่ะ ไม่ได้โม้ นี่คือของจริง
ช่วยด้วย
ตัดภาพมาก็มันนัวกันอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะไปแจมมันนะ ผมอ่ะ หนึ่งหนึ่งอ่ะ ไม่ไหว ผมชอบแจม อ่ะ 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 มันทำอะไรอ่ะ โป้ง นี่ไง หัวแตก โป้งโป้ง โอ้โห ไอเนี้ยไม่ตายว่ะ อะไรวะ แบบนี้ต้องช้าเลย เข้าไปเลย อย่างวันเนี้ย
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ไปวอลก่อน โอเค ยังไง ปัง ปัง ตายนะครับทุกคน เห็นไหม ผมโหดไหม ผมโหดไหมครับทุกคน ผมว่าผมอะโหดสุดๆ ทุกคนมาดูจังหวะนี้นะครับ มันจะวิ่งหนีผมอะผมก็ตามมันไปนะ เอารถตามมันเลย จังหวะนี้ยังไง มันยิงไม่โดนนะครับ เอาผมก็ยิงไม่โดนเหมือนกันนะวะมานั่งแอบทำอะไร รอยิงหัวนี่ไง ตายไปเรียบร้อยครับทุกคน ผมบอกแล้วว่าปืนเนี่ยมันโกง ตัดภาพมา ไอเนี่ยมันขับรถอะไรก็ไม่รู้อะ รถตุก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 อะไรก็ไม่รู้นี่ไง หัวแตกไง ขับรถมันดูตาม้าตาเรือ ตายเลยนะครับ ตาม้ามันเป็นยังไงไม่รู้ แต่ตาเรือเนี่ยมันจะหุ่งจ้าเลยนะครับทุกคน ไปเรื่อยครับจังหวะเนี้ย ตัดภาพมาตรงนี้มันมีคนแอบยิงนะครับ ยิงไป นี่ไง แม่งยังกับโปร โคตรโหด ทุกคน ทุกคนว่าผมโหดไหม ผมว่าผมโหดนะ ใช่ไหม ผมไม่ได้โม้นะ ผมอะโหด และแล้ว มันก็มีตีนอยู่บนหัวผมนะครับ นี่ไง มันเหาะลงมาแล้ว ผมก็ต้องจัดการเลย อะไรคือเหาะวะ เหาะเหินเดินอากาศเหรอ เออ ไปเรื่อยครับ จังหวะนี้เห็นมันอยู่ข้างหน้านะครับ มันกำลังยิงกันอยู่นะ ผมต้องไปแจม แจมอย่างเดียวจังหวะเนี้ย ไม่ถนัด หนึ่งหนึ่งครับ ถนัดแต่แจมนะครับ รอดูนะครับ ผมจะไปแจมมัน ปั้ง ตายครับ หัวแตก นี่คือเหตุผลของการแจมนะครับ มันโกง จังหวะนี้อ่ะ ผมเห็นนักแข่งกำลังแอบผมตรงต้นไม้นะครับ นั่นไงเห็นไหม ยิงผมแล้ว แต่ว่าผมไม่ตายไง เพราะว่าผมถึก ถ้าผมไม่ถึกผมตายแล้ว นั่นไงตรงต้นไม้ยิงอีกละ ผมไม่มีมุมจะยิงเลยครับ แต่ว่านี้ผมจะต้องแอบดัก นี่ไง ตาย เราก็ตัดภาพมาตอนที่จะมาบวกกับตี้นี้ก่อนนะครับ อาจจะเป็นตี้สุดท้ายนะครับ อ่าเจอแล้วยิงไปนะครับ ยิงไปครับ ผมเกือบตายนะครับ ถ้าเป็นคนอื่นอ่ะ ตายแล้ว อันนี้เป็นผมไง และแล้วก็เหลือตัวสุดท้าย มาดูกันว่าจะวินหรือจะเฟล อะไรวะ อ่าเจอแล้วมันยิงนะ มันเปิดนะ เปิดไปนี้ต้องตายนะ เปิดไปนี้ เปิดไปนี้ต้องตาย ปั้ง ชนะนะครับ ใครที่เข้ามาดูก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ